สัลเลขสูตร พระสูตรว่าด้วยการขัดเกลากิเลส เรื่องพระเจ้าอาชาติศัตรูกับพระเทวทัต เจ้าชายอาชาติศัตรูเคยเป็นสาวกของพระเทวทัต พระเทวทัตยุยงเจ้าชายว่า คนสมัยก่อนอายุยืน แม้พระกุมารทั้งหลายจะได้ขึ้นครองราชย์หลังจากที่พระราชบิดาสิ้นพระชนม์ ก็ยังทรงได้เสวยราชสมบัติเป็นเวลานาน แต่สมัยนี้คนอายุสั้น กว่าพระองค์จะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา ก็คงจะทรงอายุมากแล้ว และคงจะทรงเสวยราชสมบัติได้เพียงไม่กี่ปี เหตุใดพระองค์ไม่ทรงปลงพระชนม์พระราชบิดาแล้วทรงขึ้นครองราชย์เสียตอนนี้เลยเล่า เจ้าชายจึงทรงทำตามคำแนะนำของปาปมิตร ทรงขังพระราชบิดาไม่ให้เสวยพระกยาหาร และสุดท้ายก็ทรงให้เอามีดโกนกรีดฝ่าพระบาท เอาเกลือทา แล้วเอาไฟย่างพระบาทของพระราชบิดา จนพระราชบิดาสิ้นพระชนม์ พระเจ้าอาชาติศัตรูจึงต้องทรงรับวิบากของอนันตริยกรรมคือปิตุฆาต ภายหลังต่อมาพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสำนึกผิด และไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระบรมศาสดาทรงแสดงสามัญญผลสูตร ซึ่งว่าด้วยประโยชน์ที่จะได้รับจากการประพฤติพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัยของพระองค์ หากพระเจ้าอาชาติศัตรูไม่ได้ทรงปลงพระชนม์พระราชบิดา พระองค์จะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเมื่อทรงฟังพระสูตรจบ แต่อนันตริยกรรมคือปิตุฆาตได้ตัดรอนการบรรลุมรรคผลของพระองค์ และเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูสิ้นพระชนม์ก็ไปบังเกิดในโลหกุมภีมหานรก การที่พระเจ้าอาชาติศัตรูต้องทรงรับวิบากกรรมอันเลวร้ายเช่นนี้ ก็เพราะทรงหลงเชื่อปาปมิตร คำของพระเทวทัต พระเทวทัตปรึกษากับสาวกสามรูปคือ พระโกกาลิกะ พระกฏโมทกติสกะ และพระสมุททัตตะ แล้วทรงออกอุบายทำให้สงฆ์แตกแยก พระเทวทัตกับพวกไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค และทูลขอให้พระองค์บัญญัติวินัยห้าประการ ให้ภิกษุทุกรูปประพฤติตาม ได้แก่ 1. ภิกษุทั้งหลายต้องอยู่ป่าตลอดชีวิต รูปใดอาศัยอยู่ในหมู่บ้านต้องอาบัติ 2. ภิกษุทั้งหลายต้องเที่ยวบิณฑบาตตลอดชีวิต รูปใดรับนิมนต์ฉันภัตตาหารต้องอาบัติ 3. ภิกษุทั้งหลายต้องถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต รูปใดรับผ้าคหบดีที่ทายกถวายต้องอาบัติ 4. ภิกษุทั้งหลายต้องอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต รูปใดอาศัยอยู่ในที่มุงบังต้องอาบัติ 5. ภิกษุทั้งหลายต้องไม่ฉันเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต รูปใด ฉันเนื้อและปลาต้องอาบัติ ข้อกำหนดทั้งหมดนี้ใช่ว่าจะไม่เหมาะสมกับภิกษุ แต่หากพระบรมศาสดาทรงบัญญัติเป็นพระวินัย ก็ยากที่ภิกษุจะปฏิบัติตามได้ทั้งหมด ในพรรษาแรกแห่งการบำเพ็ญพุทธกิจ ภิกษุทั้งหลายอาศัยอยู่แต่ในป่า ฉันอาหารบิณฑบาต และอาศัยอยู่ตามโคนไม้เท่านั้น แต่เนื่องจากทรงเล็งเห็นว่าเป็นการยากที่ภิกษุบางรูปจะสามารถอยู่อย่างเคร่งครัดเช่นนั้นในอนาคต พระบรมศาสดาจึงทรงอนุญาตให้ภิกษุถือธุดงควัตรเหล่านี้ได้ตามความสมัครใจ แต่ไม่ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาศัยอยู่ตามโคนไม้ในช่วง4 เดือนของฤดูฝน และทรงอนุญาตให้ภิกษุฉันเนื้อสัตว์ได้ถ้าไม่เห็นไม่ได้ยิน หรือไม่สงสัยว่าสัตว์นั้นถูกฆ่ามาเพื่อเป็นอาหารของตนโดยเฉพาะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปิดโอกาสให้ภิกษุทั้งหลายเลือกถือข้อวัตรเหล่านี้ได้ตามสมควร จึงทรงปฏิเสธคำขอของพระเทวทัต เมื่อพระบรมศาสดาทรงคัดค้าน พระเทวทัตจึงปลุกระดมให้หมู่สงฆ์แสดงความคิดเห็นสนับสนุนข้อเสนอของตน โดยอ้างว่าเป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสตัณหา เหล่าภิกษุหนุ่มชาววัชชีผู้ไม่มีปัญญาก็หลงคล้อยตามพระเทวทัต พระเทวทัตจึงนำภิกษุบริวาร500 รูปไปยังเมืองคยาสีสะ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะรับพุทธบัญชาตามไปคลายความเห็นผิดของภิกษุเหล่านั้น เมื่อพระอัครสาวกทั้งสองไปถึงพระเทวทัตกำลังแสดงธรรมให้ภิกษุหนุ่มเหล่านั้นฟัง พระเทวทัตเหลือบไปเห็นพระเถระทั้งสองมาแต่ไกล จึงกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า เห็นไหม อัครสาวกของพระสมณะโคดมคงจะชอบใจธรรมของเราจึงพากันมาสู่สำนักของเรา พระโกกาลิกะหนึ่งในสาวกของพระเทวทัตกล่าวเตือนว่า ท่านอย่าได้วางใจ ภิกษุสองรูปนี้มีความปรารถนาชั่วร้าย มาตามอำนาจของความปรารถนาชั่วร้าย พระโกกาลิกะเห็นว่าพระเถระทั้งสองมีความปรารถนาชั่วร้าย เพราะตนเป็นสาวกของพระเทวทัตผู้มีใจชั่วร้ายเลวทราม เช่นเดียวกันคนบ้าที่กล่าวหาว่าผู้อื่นบ้า พระเทวทัตไม่ฟังคำทัดทาน เพราะนึกว่าพระอัครสาวกทั้งสองคล้อยตามธรรมของตน จึงต้อนรับพระเถระและนิมนต์ให้ร่วมอาสนะด้วย แต่พระเถระปฏิเสธ แล้วนั่งบนอาสนะอื่นที่สมควร ครั้นพระเทวทัตแสดงธรรมให้บริษัทของตนฟังจนล่วงเลยราตรีแล้ว ก็เชื้อเชิญให้พระสารีบุตรแสดงธรรมต่อ เพราะภิกษุเหล่านั้นยังไม่ง่วง แต่ตนต้องการเอนหลังพักผ่อน แล้วนอนตะแคงขวาหลับไป การที่พระเทวทัตทำเช่นนี้ ก็เพราะต้องการเลียนแบบจริยาวัตรของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่พระพุทธองค์มิได้ทรงบรรทมหลับในขณะที่ทรงนอนสีหไสยาสน์ และจะประทานสาธุการเมื่อพระอัครสาวกแสดงธรรมจบ ต่างกับพระเทวทัตที่หมดสติหลับไปทันที ลำดับนั้นพระสารีบุตรได้แสดงธรรมแก่ภิกษุหนุ่มกลุ่มนั้นด้วยอนุสาสนีที่เจือด้วยอาเทศนาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือการทายใจ ส่วนพระโมคคัลลานะแสดงธรรมเจือด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ธรรมเทศนาของพระอัครสาวกทั้งสอง เป็นที่จับใจของภิกษุเหล่านั้นยิ่งนัก จนภิกษุทั้ง500รูปนั้นบรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วตามพระอัครสาวกทั้งสองกลับ